สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการแปรรูปจากผลผลิตที่เรามีอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะครับ หรือว่าเราปลูกช่วงก่อนการเก็บเกี่ยวหรือหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เช่นงาดำนะครับที่มีหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายัง งาม้อนก็ได้นะครับ ได้หลายๆได้หลายๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกที่เนี่ยผมจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันไว้ก็คือมะรุมนะครับ มีต้นมะรุมกันหลายๆต้นนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาหรือตามคันบ้านนะครับ เราสามารถนำมาสกัดได้นะครับ ด้วยเครื่องสกัดเย็นตัวนี้นะครับ ลักษณะเครื่องแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเรื่องของการทำงานก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันทำงาน ไม่ซับซ้อนนะครับ หลังเราเสียบปลั๊กนะครับ เครื่องพัดลมระบบเขาจะติดนะครับ แล้วเราก็มากดสวิตช์นะครับ มากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่ากดสวิตช์นะครับ เพื่อ เช็คอุณหภูมินะครับ เครื่องนี้เขาสามารถควบคุมความร้อนได้นะครับ ความร้อนต้องไม่ให้เกินเท่าไหร่นะครับ ปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มนี้ก็คือการเดินเครื่องนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ถอยหลังสำหรับเวลาที่เราทำความสะอาดนะครับ ในหนึ่งชุดก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกรองนะครับ มีฝาแบบนี้ลักษณะแล้วก็มีกรองนะครับ เราจะมีกรองแบบนี้นะครับ ต้องติดตั้งกรองนะครับ แล้วก็ที่ทิ้งกากนะครับ จากการสกัดแล้วนะครับ เราหาภาชนะมาทิ้งกาก ตัวกากนะครับ สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ใครอาจจะไปทำขนมก็ได้นะครับ เรื่องของงาดำนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการสกัดงาดำก่อนนะครับ วันนี้หลังจากเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ เราดูอุณหภูมิแล้วนะครับ แล้วก็อ่าครับ เราค่อยๆเทก่อนนะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็เดินเครื่องนะครับ อ่าครับ จะเห็นว่าสกรูด้านในนะครับ จะเริ่มหมุนแล้วครับ ครั้งแรกนะครับ ต้องค่อยๆเอ่อค่อยๆเติมหรือค่อยๆใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ อันนี้ก็คืองาดำเอ่องาแดงนะครับ วันนี้นะครับ เอ่องาเนี่ยมีอยู่ สองสาม ประเภทด้วยกันนะครับ ที่ปลูกก็มีงาขาวนะครับ มีงาดำ มีงาแดงนะครับ งามี มีสารตัวหนึ่งนะครับ ชื่อสารเซซามีนนะครับ ซึ่งอาจารย์หลายๆท่านมหาลัยดังๆนะครับ เขาได้วิจัยออกมาแล้วได้วิเคราะห์ได้ตรวจมาหลายขั้นตอนมามีมานานแล้วครับ เรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ว่าสารตัวนี้เนี่ยมันสามารถช่วยเรื่องของเอ่อคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะโดยเฉพาะเรื่องของไขข้อนะครับ หรือว่าสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะ เป็นข้อมูลเปิดเผยนะครับ ในเน็ตในอะไรมีเยอะแยะเลยครับ ผลงานวิจัยอาจารย์หลายๆที่เลยนะครับ นะครับ พอเราเริ่มใส่นะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้คืองาเขาน้ำ น้ำ เอ่อ น้ำมันที่อยู่ในงาเนี่ยครับ นะครับ งาเขาจะมีน้ำมันอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วส่วนกากเขาเราเตรียมนะครับ เตรียมภาชนะมาลองนะครับ สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ กากของงาดำนะครับ อันนี้เราบีบแต่น้ำมันออกมานะครับ เอ่อเราก็จะใช้ตะแกรงสแตนเลสนะครับ รองไว้เพราะว่างาที่เราบีบออกมาตอนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าเป็นเนื้อของงานะครับ จะจะเรียกว่าเป็นแป้งก็ได้นะครับ เราต้องใช้ตะแกรงมารองหนึ่งชั้นก่อนนะครับ หลังจากที่เราสกัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องปล่อยให้เขานอนตะกอนโดยธรรมชาตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไป ผ่านกระบวนการกรองอีกทีนึงโดยใช้กระดาษกรองนะครับ ประมาณ สิบ ไมครอนหรือ ยี่สิบ ไมครอนนะครับ แล้วแต่ว่าความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของเครื่องนะครับทำทำง่ายครับไม่ยาก เครื่องตัวนี้นะครับ มันก็เหมาะกับสำหรับ ชุมชนนะครับ ชุมชนหรือว่ากลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่มีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับ ในพื้นบ้านนะครับ แล้วก็รวมตัวกันนะครับ สามารถ นำไปแปรรูปนะครับ เรื่องของการสกัดน้ำมันงาดำได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วเราก็สามารถบริโภคน้ำมันนะครับ จากงาดำที่เราสกัดเองเป็นการลดต้นทุนด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถจะทำขายให้กับสมาชิกในชุมชนก็สามารถทำได้นะครับสำหรับเอ่อเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับ มันมี ขั้นตอนนะครับในการทำนะครับ แต่ว่าไม่ยากนะครับ เครื่องนี้สามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ไม่กินไฟนะครับ นะครับ งาดำเขาจะออกมาลักษณะแบบนี้ นี่คือกากของเขานะครับเนี่ยออกมาแบบนี้เลยนะครับ เครื่องนี้ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ก็คือ แปด ชั่วโมงได้เลยนะ ถ้าใครจะทำงานแบบต่อเนื่องได้นะครับ เพราะเขาจะมีพัดลมตัวระบายอากาศอยู่ด้านท้ายนะครับ ก็คือทำงานได้ตลอดทั้งวันเสียงเงียบนะครับ แล้วก็มีการดูแลตลอดนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ inbox โทรมาสอบถามนะครับ เพราะเราเป็น นำเข้านะครับ อาจารย์จะเป็นอาจารย์จะเป็นคนนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ก็แจ้งความประสงค์ไว้หรือจะมาลองทดลองดูก่อนนะครับ เอางาดำมาลองบีบดูนะครับ ว่าออกจริงไหมนะครับ หรือเอาตัวงาม้อนนะครับ หรือตัวของมะรุมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มะรุมเนี่ยมีมีเยอะมากเลยนะครับ ตาม บ้านของสมาชิกเกษตรกรนะครับ แล้วก็น้ำมันมะรุมนี่ราคาสูงด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครทำน้ำมันมะรุมได้เนี่ยมันสามารถต่อยอดได้หลากหลายเลยนะครับ ใช้ในเรื่องของเอ่อบำรุงผิวพรรณก็ได้นะครับ เรื่องของสุขภาพก็มีอยู่นะครับ เราลดการเอ่อ ลดต้นทุนนะครับในการซื้อเพื่อจะมาทำภายในกลุ่มนะครับของสมาชิกของแต่ละพื้นที่สามารถทำได้นะครับ หรือใครมีไอเดียมีกำลังทุนนะครับ มีกำลังทรัพย์มากก็สามารถต่อยอดนะครับทำเป็นสินค้าขายได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับเรื่องตัวนี้นะครับ ก็ลองสอบถามมาดูนะครับ ราคาเบื้องต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็มีการดูแลมีการแนะนำก่อนที่เราจะไปใช้นะครับ เรื่องนี้มี รับประกันนะครับตัวเครื่องนะครับระยะยาวเลยนะครับมีการดูแลให้คำปรึกษาจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการบีบน้ำมันนะครับก็อันนี้มาแชร์ให้ดูนะครับเผื่อใครจะสนใจนะครับหามีไอเดียอะไรดีๆนะครับในการต่อยอดในการเพิ่มผลผลิตนะครับเพิ่ม มูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรนะครับและเราก็สามารถอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มได้นะครับแล้วก็สนใจนะครับ inbox โทรมาสอบถามนะครับข้อมูลดีๆนะครับใครอยากทานงาดำที่เราสกัดมาแล้ว inbox โทรมาได้นะครับก็มีกติกาเหมือนเดิมเพียงแค่แชร์นะครับหน้าเพจของตัวเองแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มนะครับเอ่อเรายินดีที่จะส่งน้ำมันสกัดเย็นในรูปแบบที่ทำเป็นเม็ด softgel เรียบร้อยแล้วนะครับให้ลองไปทานกันดูคนละสองแผงนะครับช่วงนี้ก็ทำได้แล้วก็นำมาแจกอยู่จำนวนหนึ่งร้อยชุดนะครับก็สนใจนะครับลองติดต่อเข้ามาก่อนนะครับลองสอบถามลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดูก่อนนะครับแล้วก็พบกันนะครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเพื่อการแบ่งปันเพื่อการต่อยอดนะครับกับสวนไทยมุงที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับ